ทุกคนครับ ยังจำไข่ในวันนั้นได้ไหมครับที่มันกองกันเยอะๆฮะนี่ครับในคลิปนี้ครับผม เดี๋ยวจะให้ดูนะฮะ นี่ครับผมวันนี้ผมไปเช็คครับแล้วมันเป็นตัวแล้วฮะผมก็เลยทำการนะครับไปช้อนมาฮะแล้วก็เอามาใส่ตู้ฮะจะให้ทุกคนได้ดูครับผมส่วนที่เหลือเนี่ยมันกระจายครับผมมันโดนน้ำซัดกระจายหมดเลยฮะก็เลยได้มาประมาณนี้ฮะ นี่ครับ มันเป็นตัวเรียบร้อยแล้วนะ ผมก็ยังไม่แน่ใจนะว่ามันเป็นลูกกบหรือว่าเป็นปลากันแน่นะเห็นไหม เป็นเหมือนเป็นตัวกลมๆแล้วมีหาง
นี่ขนาดช้อนมาทีเดียวเนี่ย
ใช่ใช่มัน
มันเยอะมากอ่ะ
เยอะมากนะไม่รู้ตัวอะไรมาไข่เนาะ นี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะยังเหลือเพียบเลยนะ แต่มันกระจายหมดแล้ว นี่ดูครับ กลายเป็นตัวไปแล้วอ่ะดูดิ จากไข่ในวันนั้นอ่ะ
นี่นี่อย่างนี้นะคือเป็นตัวที่มันไม่แปลกนะครับแต่ที่แปลกคือมันไข่เยอะมากนะ
เนี่ย เออใช่มันมันเยอะมากเลยนะมันแบบกองเบ้อเร่อเลยไม่รู้ตัวอะไรมาไข่ไว้
แล้วเราจะรู้ผลนะประมาณอีกสองอาทิตย์นะเพราะว่าว่ามันถ้ามันไม่ออกขามันก็จะต้องเป็นปลา
อือฮึ มันก็จะเป็นปลาแต่ถ้าเกิดมันมีขาเนี่ย
แต่ถ้ามันเป็นปลาคือทำไมคุณไข่เยอะมาก คุณคุณไข่อลังการจัง
ใช่ ลองลองเคาะดู
จะดูหน่อย
ให้มันดูเยอะขนาดไหนเห็นไหมดูดิ
ดูความเยอะของมันนะมันกระจาย
ดูดิมันดูเยอะมาก
นะ
ดูดิโอ้โห
เนี่ย
มันเยอะสุดๆเลยฮะมหาศาลมากครับ ครับเดี๋ยวผมขอเวลาอีกประมาณสองอาทิตย์นะฮะไม่เกินนี้หรอกฮะเราจะรู้แล้วครับว่ามันคือตัวอะไรกันแน่แล้วทำไมเนี่ยมันถึงไข่ได้เยอะมหาศาลขนาดนั้นนะ เอาเป็นว่าทุกคนนะรอติดตามดูนะผมว่ามันจะกลายเป็นตัวอะไรแล้วก็ขอทุกคนนะฮะฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะผมเผื่อผมจะไปเจออะไรแปลกๆแนวนี้อีกผมจะได้ไปถ่ายให้ทุกคนได้ดูอีกฮะ งั้นวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมเอาไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ